เฮ้ยนั่นที่อะไร
เฮ้ย เฮ้ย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 
เดี๋ยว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 
หัวแถวเฮ้ยหัวแถวหัวแถว
นั่นนั่นที่อะไรอ่ะ
หัวแถวหัวแถว
เฮ้ยเฮ้ย เอ้าคุณสันติ มาทำอะไรที่นี่อ่ะ และธุรกิจประสบความสำเร็จคุณมาทำอะไรที่นี่
เออผมต้องการตังค์อ่ะร้อน
มันให้ซ่อมเรามาวะคืนนี้หาที่ซ่อนให้ดีนะ
อืม เพราะอะไรอ่ะไม่ได้เข้าใจเลย
เออเชื่อฉันเถอะนะ ผมเอง
มันล็อกได้
ผมเอง เชื่อมันอยู่กับเพียบแล้วว้ายว้ายจานไอ้จานเปิดประตูไอ้จาน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมซ่อม จะไปเล่น
อะไรอ่ะกากบาทอะไรอ่ะ
คุณก็เห็นนี่
ก็อยากได้ตังค์กันหรือเปล่า
เมื่อกี้เนี่ย มันฆ่าคนตั้งห้าคนเลยนะถ้าเล่นต่อทุกคนจะตาย
<laughs>
เข้าใจไหม
เอ้ยแล้วพี่เป็นกาดคืออะไรอ่ะ
โอ้ผมก็ทำงานกัน
อ่ะ โอ้สวัสดีครับคุณโอ้
ว่าไง
เฮียไม่ได้เจอกันนาน
ไงบ้าง คุณดูดีขึ้นนะ
เราต้องหาที่คุยสักหน่อย
ได้เลย
ช่วงนี้ห้องมันเอ่อ ค่อนข้างเต็ม
ได้ข่าวว่า
ว่าเราสามารถไปคุยกันที่เอ่อด้านหลังได้
ได้เลย
ช่วงนี้อเมริกามันเถื่อนอ่ะผมก็เลยต้องใส่เกราะไว้ก่อน สัมภาษณ์สัมภาษณ์อยู่แม่งควักปืนขึ้นมายิงก็อันตราย
เข้าใจเข้าใจ ตอนนี้รถที่ผมส่งพวกแป้งไก่ทอดก็โดนดักยิงเหมือนกันรู้พวกบราซิลมันต้องการอะไรจากแป้งไก่ทอดผม
โอ้โห
โอ้โห
นั่นแหละน่ากลัวจริงโอ้โห
เดี๋ยวนั่งคุยกันที่นี่ใช่ไหม
<laughs>
<laughs> โอเค
แม่ง เฮ้ย แย่จังเลยอากาศมันร้อนจริงๆเลยมันร้อนมากเลยช่วงนี้ผมร้อนจังเลย
ร้อนอะไร
อ่า ร้อน
เอ้าคุณสันติ มาทำอะไรที่นี่อ่ะ และธุรกิจประสบความสำเร็จคุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เออผมต้องการตังค์อ่ะโอ้สวัสดีคุณอ่าคุณเฮียผมต้องการตังค์ช่วงนี้ผมร้อนเงิน
<laughs> เออ เมื่อกี้เราเพิ่งคุยธุรกิจกันอยู่เลย
ว่าแต่เราเรากำลังไปที่ไหนกัน
เออผมก็ไม่รู้เหมือนกัน พอดีผมมีเรื่องปัญหาทางการเงินนิดหนึ่งผมเลยมาอยู่ที่นี่เนี่ย
อินเตอร์ นะ พี่ไหนพี่ไหน
นี่นี่กูสามสี่ศูนย์คืออยู่ทางซ้ายมุมซ้ายของประตู
อ๋อนี่มันอยู่ซ้ายสุดเลยอะเอ้ย
เฮ้ยว่ะ cutscene cutscene ทำสวยอยู่นะเนี่ย
นี่มันอะไรกัน เอาว่ะ
นี่โว้ย
ปลาจริงปลาจริง
โอ้ชิตมีคนตายจากการเล่นกินไรโอ้ยเชี่ย กบเบเบ้สัตว์กบเบ้มันจะอุ้ยนั่นไง
ฉันจะช่วยแก
อุ้ยนั่นที่อะไร
เฮ้ย เฮ้ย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 
เดี๋ยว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 
หัวแถวเฮ้ยหัวแถวหัวแถว
นั่นนั่นที่อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หัวแถวหัวแถว
อุ้ยอุ้ย
อันนั้นหัวแถว เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยหัวแถว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมันมันมันไวเกินมันมีนั่นเหรอ
โอ้
<laughs>
แม่งหัวแถว
คุณสันติ
มาเร็ว
ทำอะไรอ่ะ เอ้ย
<coughs> ไม่ทำอะไร
อะไรอ๋อเหี้ย
เบเบ้เหรอ
เอาผมเกิดผมไม่ เอาโดนยิงโดนยิงเสียเรียบร้อย
มา <laughs> เบเบ้แม่งโดนลุมยิงอยู่ข้างในฮะ อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยถ่ายรูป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 
พี่อยู่ฝั่งไหนกลาง อ๋อเข้าซ้ายนี่มาไปซ้ายนี่มา
ถ่ายรูปขอถ่ายรูปก่อน
ไหนไหนไม่ใช่กลางนะ
เอ้ย
อ๋อแม่งโดนผลักแม่งผลักกันยับเลย
กูจะถ่ายรูป กูจะ อ๋อ
เรียบร้อย พอแล้ว
โปรดยิ้ม อันไหนอะ
โอ้ยตรงนี้นี่หว่า ดาวโกน่าเอาว่าแกน้ำตาลเหรอ มันจะผลักอะไรกันวะ
เรา เป็นคนชอบผักผลไม้อะ
ไม่มีคนเล่นไทยไงตรงนี้ เอ
อยู่กับเรา
อทำอะไรก็ทำให้มันดีๆหน่อยเซ่ อย่าทำให้ฉันเจ็บฉันมีกองนะเฟ้ยโอ้จะผลักกันทำไมวะอืมเอาอะไรฉันไปก็ได้
อ่า เออ ว่าเอ้ย
รูปง่ายที่สุดใช่ไหม
ไอ้พวกเหี้ยพวกนี้มัน
อ๋อฉบับนี้ง่ายสุด
กูได้แล้ว
ดาว โอ้เลยเช็ด
อุ้ย
ดาว
วงกลม
แม่งผมได้ดาว โอ้โห
ไหนต้องรอดไหนต้องรอด
เราอยู่แล้วระดับชั้น เกมบ้านี่เดี๋ยวว่าเกมปลาหมึกอะไรนั่น
ใครอีหมวดกันวะ
อ๋อเรียบร้อย เสร็จ ฮ่าฮ่าพวกผมหน้าโง่
เฮ้ยมันยิงโดนกูด้วย
ฉันบอกแล้วว่าฉันเก่งยังไงล่ะ กินสตาร์คุกกี้
เออ
<laughs> กินแม่งเลย
คุณสันติ รอดแล้วสินะ แต่เขาให้เกาะเขาไม่ได้เฮ้ย
อ่ะเห็นเป็นของนั้นจังเลยอ่ะมันเถอะ
โอ้โอ้ดูนั่นสิดูนั่นสิ
นี่แหละ
เงิน
โอ้เงิน
นั่นแหละเฮ้ยข้าวข้าวกินข้าวกินข้าว ขอหน่อย
เอาข้าวมาให้ฉัน
ขอบ้าง
ขอบคุณมาก อีโง่เว้ยเอามานี่หิวจะตายอยู่แล้ว
โอ้ มีให้กินแค่นี้เหรอวะ
มันได้กินสักที คิมบับ
เฮ้ย
อ่ะเฮียมานั่งกินที่ไหนดี
ชิบหายละ
ไหนนั่งกินตรงนี้ดีกว่า
พวกมันให้ส้มเรามาวะ รู้ไหมหมายความว่ายังไง
หมายความว่าไง ไม่รู้หมายความว่าให้เรากินยังไงล่ะ
คืนนี้ คืนนี้หาที่ซ่อนให้ดีนะ
อืม เพราะอะไรอ่ะไม่ได้เข้าใจเลย
เออเชื่อฉันเถอะนะ
อืม อืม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 อร่อยมาก
เอออยู่ไหนแล้ว
ฉันเพิ่งรู้ว่าเมนูที่นี่อร่อยมากกว่าข้างนอกอีกซะเนี่ย
มานี่เรามาหลบ มาหลบสักที่หนึ่งอยู่ห่างจากพวกโรคจิตนี่ไว้มาเรา
อ่ะ ทำไมกันเพราะอะไร
คืนนี้เนี่ยจะมีเกมพิเศษเกิดขึ้น
เออ ไป
กูเชียร์แล้วกูมาอยู่แล้ว
ไม่เลยฟอนจริงด้วย โอ้โหแล้วเสียงฟันแบบแม่ง
เฮ้ยมันมีคนไล่ ไป อีแล้วเอาตัวรอดเอาตัวรอด
เออมีคนจะเอาพี่เหรอ
กูกูหนีมันพอละไปไหนไม่รู้ โอ้โหตั้งหนึ่งนาทีเลยเหรอสติ
สวัสดี
ทำไมสว่าง
อ๋อเฮียผมอยากได้ตังค์เอ้ยพี่พี่พี่กดคลิปร้อนพี่ดูข้างนอกดิแม่งเห็นข้างนอกเลยตรงกำแพง
ว้ายตกใจหมดอีอ่ะ
หนีโหพี่ดูฟันท่าฟันโหไม่ใช่กับเกมบันทึกเก่า
ถ้าถ้าคนมาเราทำการลุมมันตือมัน
เออตามนั้นแหละเออลุมมัน
โอ้ตัวดักข้าวเมื่อกี้
ส่วนแบ่งเราจะได้น้อยลง
โอ้ยอะไรดีวะ
ผมไปหลบในห้องน้ำด้วย
เฮ้ยหลบได้ด้วยเหรอ
<laughs> ได้ไปดูไปดูไปดู
ระวังโดนส้มนะในห้องน้ำอ่ะมันทานอสอ่ะ
โอ้แม่งต้องปิดประตูแน่เลยวะฉันไม่อยากคืนนี่ราคาเต็มฉันต้องชนะเกมนี่
<laughs>
ขอดูฉันเลยเฮีย ทักออฟวอล
แล้วก็พอชิบหายละ
เฮ้ยใครอยู่กับใครเนี่ยอย่าบอกนะมันแบ่งอย่างเอ้ยไม่
เอาไปสันติ
ไม่
ยัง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 
ไม่ เฮียแล้วใครจะให้เงินผมมา
<laughs>
แย่แล้วล่ะแล้วฝั่งผมมีแค่นี้เหรอ
ว่ามันไม่ได้แบ่งอย่างนี้เปล่านี่มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเอาอ่ะเอาอ่ะ เอาเอาเอา เอา
ไหน อุ้ยฝั่งเดียวกันฝั่งเดียวกัน ฝั่งเดียวกัน
เอาเอาว่าเอาว่าเฮียสวัสดีเฮีย
โอ้ดี
โอ้ไม่รู้จะอยู่คนละฝั่งอ่ะ
เราต้องชนะไปพร้อมกัน
เปิด auto click รอเลย
ไม่กูว่ามันจะเหมือนแบบกดอันนี้วะจังหวะวะ
กดให้ตรงจังหวะ
เออ
ไม่เป็นไรผม sense แรงเอ้ยไม่ไงผม sense sense sensitive เอ้ยอยู่หน้าสุดเลย
เชียร์ละ
บ้าเอ้ยฉันเป็นม้าตัวแรก เออขอเก็บขอกินในกระเป๋าก่อน
<laughs>
เย้มาแล้ว
เฮ้ย
เหมือนไหมเหมือนไหม <laughs> วันนี้ทันนอส
เฮ้ย Let's go
เอาว่าเอาว่าอ๋อ
เชียร์ละเชียร์ละ
โอ้ยคิว
ได้อยู่ได้อยู่ วิกดพลาด
ไม่เป็นไร
อ้า
ไม่ <laughs> ทำไมฝั่งนั้นมันโปแน่เลยไอ้โปมอยู่ฝั่งนั้นแน่เลย
อ้า วิ เชี่ยเราจะมาเล่นต่อ ทุกคนโหวตกันกบาด
อะไรอ่ะกากบาทอะไรอ่ะ
เฮ้ย ทำไมคุณเลือกเล่นต่ออ่ะ คุณก็เห็นนี่
เขาอยากได้ตังค์กันหรือเปล่า
เมื่อกี้เนี่ย มันฆ่าคนตั้งห้าคนเลยนะ ถ้าเล่นต่อทุกคนจะตาย
<laughs>
เข้าใจไหม
<laughs> ไม่ตายเอาไหมเมื่อกี้อยากเป็นลมแดดไปกันเถอะไปเล่นต่อ
เอาว่ะได้อยู่ได้อยู่
เออ
อันนี้ดีอยู่เฮียไม่มีใครวิ่งไล่แทงกูไม่มีใครผลักกูเฮียกูชอบ
ดีดีดี
<laughs>
คุณรู้ไหมทำไมเมื่อกี้ผมถึงแก่ได้เร็ว
แหมมาโรเบอร์
เพราะผมใช้น้ำลายกับความร้อนของปลายเข็มในการทำให้น้ำเดือดและน้ำตาลละลาย
เออ
นั่นแหละ คือเคล็ดลับที่ทำให้ผมได้แก่ได้ไว และไม่ใช่อะไร วิทยาศาสตร์ให้คำตอบผมได้
เออ กี่คนอ่ะ
โยนอะซีซีซี
สี่สี่ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เฮ้ยนี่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 
สามคน
หายละ
ที่นี่สามคน
หายละ เฮ้ยตรงนู้นมีตรงนู้นมีไหมมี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 มานี่มานี่มานี่ นี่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 
ไหนวะ
นี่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 ฝั่งนี้ฝั่งนี้
หนึ่งสองสามสี่โอเคกันแล้วไปกันแล้ว
มานี่มานี่พี่มาพี่มาพี่มา พี่มาพี่มา
มาแล้วมาแล้วเปิดประตูเปิดประตู
ไม่ ปิดประตู <laughs> เฮ้ยออกไป
ห้าคน หักคนหนึ่ง
ออกไป
เอาคนหนึ่ง ผมเอง
มันล็อกได้
ว้ายมันต้องปิดแล้วนะผมเอง
ไม่ ไม่
ยิงฉันเลย
ไม่ไม่ ไม่น้ำจู no
หัวแล้วใช่แล้วกูเทกูเทแล้ว
no
กูเทแล้ว กูก็กูสั่นวอกูยิงยืนออกไป ยิงกูเลย
ไม่กุสตาโว โอ้ โอ้ Dude, I played this game before.
แล้วแกกลับเล่นอีกทำไมวะ แต่แกชนะเกมที่แล้วแต่แกการทีพันล้านล้านวอนเฮ้ยมาอยู่ฝั่งทีมไหนนี่เรื่อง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 
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสีเหลืองสีเหลือง
มาเรื่องมาเรื่องนี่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 มาเรื่องมาเรื่องเต็มแล้วเต็มแล้ว เออกูถนัดตับจีขอเล่นตับจีอันแรก
ห้าคืออะไรอ่ะอุ้ยห้าคือลูกห่าง
เอ้ย
เฮ้ย
โอเค ได้อยู่ อ๋อคุณกีคุณหัดเกมอะไรเหรอครับเนี่ยมันเล่นเกมเดียวกีคุณเลยลูกไอ้ไอ้เนี่ยเตะ
เฮ้ย
ดอก
แม่นว่ะ ผ่านด้วยครับ
ไอ้ไอ้กูว่าไอ้มาเก็บไปยาก ยังนานอยู่
อืม อืม
มันต้องเก็บแล้วก็โยนแล้วก็ ไม่รู้นะไม่เคยเล่นนะเนี่ย ดูแล้วตับตี
เฮ้ย
เอาว่ะได้อยู่
เอาว่ะ
รอดละ
ไม่ใช่ดิต่อไปเกมท้ายก็คืออะไรอ่ะ
ดอกดอกอันนี้ดอกสี
อ๋อเดาะเดาะเดาะ ตะกร้อตะกร้อ นักตะกร้อ เฮ้ยโยนให้พันให้ได้ดีฟอนแมน
ไม่เคย
Come on we can <laughs>
เอาว่า
เอ้ย
สองนาทีเหลือเฟือสองนาทีเหลือเฟือ
เอาว่า เฮ้ยลุ้นว่ะ
เหลือเฟือเหลือเฟือ เอามา เอาวะ
โอ้ โอ้ yeah I can do it
เอ้ย อ่า
I can do it
พอครบเออหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองเย่
yeah
ชนะไอ้เหี้ย
one two one two
เฮ้ยมึงด่ากันแล้วดำดำเว้ย เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยแม่ง come on ซูมี่ <laughs> โอ้ได้ดีนะกลุ่มเราได้ของดี
เออ ทำไมมันขยันด่าจังวะไอ้หัวเหลี่ยมเนี่ยไอ้เหี้ยดิดหนัวหาวทุกเพไอ้เหี้ย โหแล้วมีมีโหมีแรงเชียร์เยอะไอ้เหี้ยแรงยืนกดดันกูไปด้วยแม่งตัวมันยืนกดดันกันมาสี่คนนะไอ้เหี้ย มันโคตรน่าสงสารนะไอ้เหี้ย เป็นกูก็ออกเกมแล้วไอ้เหี้ยดูมันดี โอ้ ตอนนี้พอใช้นี่แล้วฉันพอใช้นี่แล้วฉันเลิกเล่นเกมได้แล้ว
เฮ้ยจริงด้วย
เราเลิกเล่นเกมนี้กันเถอะทุกคน ยี่สิบสามดอลลาร์ทุกคนเราเลิกเล่นเกมนี้กัน
หนึ่ง
คุณสันติทำไมล่ะ
ไม่ ไม่
ตอนไหนตายนั่นจะได้ไม่ตังค์ไม่ได้ตังค์ทั้งหมดนะเว้ย
เล่น
ไอ้เหี้ย
เล่นอีกเล่นอีกเล่นอีก แต่ชนะฉันจะได้ส่วนลด
เออ
เพราะงั้นเล่นอ
นั่นในตกลงกับีฟอนแมนไว้เหรอว่า
ก เล่น
นายเชื่อใจฟอนแมนอย่างนั้นเหรอ
ฉันดีลแล้ว
เออ
ฉันดีลไว้แล้ว ยังไงฉันต้องได้เล่นอีก ไม่ว่ายังไงฉันต้องได้เล่นอีกฉันต้องชนะ
ต่อไปต่อไปมันไอ้ที่ดิลูกแก้วไอ้สัตว์ที่ผ่านละ
เอาแย่ละเฮ้ยแล้วแม่โอ้โห เฮ้ยเอาว่ะเกือบเกือบหลุด
โอ้โหออกเองออกโอ้ตายกูตายแล้วตาย มันดีดออกเอง โอ้ยอย่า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 ยิงผมอย่ายิงผมอย่ายิงผม
<laughs>
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้
สองมันหนึ่งสองมันเลยหนึ่งผมเลย ผมชนะ
ตรงนี้
ไม่กุสตาโว
ตรงนี้
กุสตาโว กุสตาโวเดี๋ยว
อ้า
ไม่กุสตาโว ไม่ ดีแบบนี้แหละดี อ่าเจอแต่คู่แข่งออกไปเยอะเลย
ไม่มีใครกล้าเลย
วีทูเกเตอร์
อุ้ยเหี้ยดีนะไม่โดนขวา เลยซ้ำเลยซ้ำ
ยี่สิบสองวิ
เลยซ้ำเลยซ้ำอุ้ย ไอ้เจ้าคนมึงดวงสวยจัดเลย เชี่ย
สองคน
อะ โอ้ย
ผม
ต่อไป
ว่าไง
ไม่มือก็มันแล้วแหละ
พี่ว่าไง
สาย ไปเถอะไปเถอะ อย่ากด ยื้อแม่ง คุณสันติเจอกันอีกแล้วนะ
เอ
เวลาเราจะที่อีกแล้ว
อ โคตรเฟลเลย
ฉันต้องมีฉันต้องเอาเงินไปให้ครอบครัวฉันนะโอ้ยเย้ยกูอยู่กูอยู่กูอยู่ละ
อ่ะ
เราเลยเอ้ยชิบต่อยกูหาแม่มึงอ่ะ
เฮ้ยดิรถดิเออเออ
ไม่ได้ทำอะไรคุณเลยอ่ะผมไม่รู้ด้วยซ้ำนี่คุณเท่าไหร่อ่ะคุณจับผิดคนแล้วอย่า
รถดิ รถดิรถดิ
อย่า
มาเที่ยวจะต้องฆ่าพวกก็มาจัดให้หมดจะได้ไม่มีคู่แข่ง
ช่วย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 อย่า
พี่ตามมันพี่ตามมัน
น่าสงสารว่ะน่าสงสารกูทำไม่ลงไงกูทำไม่ลง กูทำไม่ลงทำไม่ลง
ทำไม ทำไมเอ้ยจะได้ไม่มีคู่แข่ง
มันไม่สู้กลับด้วยซ้ำกูทำไม่ได้ กูทำไม่ได้
จะได้ไม่มีคู่แข่ง ไปไหน
ขอโทษนะขอโทษนะ
จะไปไหนจะไปไหน
ฉันขอโทษฉันขอโทษ
ฉันขอโทษนะ
ต่อไปอะไรวะ
มันก็ต้องมีเหลี่ยมกันบ้าง ไอ้นี่เปล่าไอ้โอ้ยซี่โอ้โห
หายแล้วที่หายแล้ว
ขอพระเจ้าคุ้มครอง คุณรู้ไหม ทำไมเวลาคุณสอบครูถึงไม่บอกข้อตอบคำสอบคุณ
ทำไมล่ะ
เพราะว่าพระเจ้าไม่เคยบอกคำตอบเรานี่คือบททดสอบ
โอเค
เอ้ยเดี๋ยวดูสิฉันจะได้อะไรกันเนอะ เรามาคิดแบบวิศวกรกันเครื่องโอ้พี่อะไร
สีฟ้าแหละ
อ่าผมก็ได้สีฟ้าแน่
โอเค โอ้ยเย้ย
เอ้ยจอร์ดจอร์ดไวเล่นโอ้โหเราได้สีฟ้าเหมือนกันจอร์ดไวเล่น
จอดไว้เล่น
ถือว่าเรามีดวงต่อกันมีวาสนาต่อกัน fake dead fake dead
แกล้งตายเหรอ
เอ้ยพี่
ไม่บอก ต่อยได้นี่
<laughs> เอาละเอาละ เอาละต่อยได้เอาละ
เอาว่าเป็นขอเข้ามา
ได้ เอ้ย
ขอพระเจ้าคุ้มครองชาแมน
ชาแมน
ไอ้เหี้ย มีชาแมนด้วยเหรอ มีไอ้ร่างทรงนี่
ชาแมนชาแมน
ไปไหนดิไหนดิ
ชาแมนชาแมน
ตามตามตามพาแม่ตามพาแม่ไปตามพาแม่ไป
พระแม่พระแม่
พาแม่พาแม่พาแม่โอ้ศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน
โอ้ยศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินโอ้ยศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ โอ้ยศักดิ์สิทธิ์เอาเอาเอา
ว่าว่าเราไม่ควรตามพาแม่วะ
เอา มึงมึงมึงใช่ไหมเนี่ยมึงใช่ไหมเนี่ย อะชาแมนมึงใช่ไหมเนี่ย
นี่พาแม่ถามเรา
มึงใช่ไหมเนี่ยมึงใช่ไหมฮะมึงใช่ไหม
เปิดประตู
เดี๋ยวเปิดให้เปิดให้ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เอ้ยเปิดได้
มีอยู่ตัวนึงอันนี้
โอ้ย
โอ้ยชิบแม่งไปเร็ว
ไม่ใช่แล้วถ้าถ้ามันเดินวนมาไม่ใช่แล้ว
เฟกเดทนี่ใช้ได้กี่รอบวะ
สี่สิบสามวิคูดาวเออ
มาแล้วโอ้ยนี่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  มาแล้วอันนี้
เสียงมันจับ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 เลย
เชียร์แล้วมันข้างหน้าจะมีปะ
เอ้ยพี่ปิดประตู
ดูตัวไว้ดูตัวไว้ดูตัวไว้ดูตัว ตอนไหนดิตอนไหนดิ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วตอนไหนตอนไหน
ไม่ได้ไปเยอะเป้าเยอะ
โอเคโอเค อันไหน กูสามเหลี่ยมโอเคกูสี่เหลี่ยมใช่ไหม
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
กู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 
เฮ้ยกัดมากัดมา
ไปไป อะไรอะไรมาแล้ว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 
พี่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 ทางนี้ทางนี้
ตามอยู่
จอดไปเล่นไม่มาผม
ตามอยู่
ทางวนทาง
วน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  วนวน
ซ้าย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 ออกซ้ายออกซ้าย
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
แล้วออกซ้ายอีกซ้ายอีกซ้ายอีก ซ้าย ซ้าย
หนึ่งนาทีโอ้
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
ตามอยู่กูกู
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
กูกู
เฮ้ย
ไป
ปิดสี่เหลี่ยมปิดเฮ้ยไม่มีคนมาเฮ้ยทัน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 ไปสามเหลี่ยมขวาสามเหลี่ยมขวาเฮ้ยเฮ้ย
กูกูมากูมา กูกูกูกันไหนกูกันไหนไปเลย
แม่งดิต่อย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 แม่ง
กูกู
เฮ้ยไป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 ซ้ายไปซ้ายไปซ้าย เฮ้ยไม่ได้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 
ว้ายกว่า กูลงมาข้างล่างกูไม่ตายกูลงมาข้างล่าง กูอยู่ไหน อยู่ไหน
หาทางเอาตัวรอดของกันเองแล้วกัน
โอเค ขอให้รอด
โอเคผมอยู่ห้องละมันคงไม่เข้าห้องหรอก
ใช่กูอยู่ไอ้จอนกูอยู่ไอ้จอน
จอนจอนไปเล่นนะ
เฮ้ยกูจะทางออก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 กูจะจอนไปเล่น
เอ้า
เชี่ยอยู่กับเพียบแล้วโอ้ยโอ้ยจอนไอ้จอนเปิดประตูไอ้จอนเปิดประตูไอ้จอนเปิดประตู
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมซ่อมผม จอนไปเล่น
โอ้ยจอนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยที่ว่าไอ้จอนโอ้โห จอน
จอน
โอ้
คุณสันติครับ
โอ้ย เฮ้ยแล้วพี่เป็นกาคืออะไรอะ
โอ้โหผมก็ทำงาน
กาดอยู่นานแล้วครับคุณสันติ
อะไร เฮ้ย เฮ้ย
คุณสันติครับ
เฮ้ย
ขอให้รอดนะครับคุณสันติโชคดีครับ
โอเคครับโอเคครับ โอ้ ฉัน จะไม่แพ้เกมของแก ฉันจะหยิบหน้าแก จำไว้ ฉันจะมาฆ่าแก ฉันจะมาล้างบางแก